วันนี้จะพาทำจานด่วนมื้อเช้านะคะ เมนูไข่กระทะสำหรับวัยรุ่นวัยทำงานทานอิ่มๆค่ะ ไอ้ที่ใส่โรยหน้าท็อปปิ้งนะคะท็อปปิ้งที่ใส่โรยหน้าอยู่ที่เราชอบอะไรก็จัดอันนั้นมาใส่ค่ะ ของเราวันนี้เราก็จะใส่ กุนเชียงทอดเพราะเรามีทำกุนเชียงไว้อยู่แล้วนะ จะมีกุนเชียงทอดมีข้าวโพดมีลูกชิ้นปลามีปูอัด ค่ะมีไข่ ทอดกุนเชียงนะคะใส่น้ำมันปั๊บแล้วนำกุนเชียงเราแช่ลงไปในน้ำมันเลยแล้วก็ยกขึ้นตั้งไฟแล้วค่อยก่อไฟ ค่อยจุดเตานะคะ เวลาทอดกุนเชียงไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนค่ะ ใส่ลงไปในน้ำมันที่เราเทลงกระทะเนี่ยค่ะ พอยกขึ้นตั้งเตาก็จุดไฟได้เลยไม่ต้องรอให้น้ำมันร้อนนะคะถ้าน้ำมันร้อนเวลาลงแล้วมักจะไหม้ก่อนที่จะสุกถึงข้างใน แบบนี้เขาจะสุกไปด้วยกันค่ะ อย่าไปรอจนน้ำมันร้อนแล้วถึงจะนำกุนเชียงเราลงไปข้างนอกเขาสุกค่ะบางทีข้างในเขาก็อาจจะไม่สุกเนาะให้ลงพร้อมกันเลยเทน้ำมันใส่กระทะปุ๊บเอากุนเชียงใส่เลยค่ะ สุกดีแล้วนำขึ้นมาหั่นค่ะนำมาพักไว้ให้เย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเราหั่น ขั้นตอนต่อมาใส่น้ำในกระทะนิดหน่อยแล้วเราจะลวกลูกชิ้นนะคะ ใส่เกลือเม็ดลงไปนิดนึงค่ะ ปูอัดนะคะ ลวกสักพักหนึ่งค่ะ เดือดได้พักใหญ่ละช้อนขึ้นมา เตาเรามันเป็นเตาใหญ่เตาฟู่นะคะ เตาฟู่เราก็หาตัวเสริมแบบนี้ค่ะก็ได้ จุดไฟใส่กระทะ ใส่น้ำมันหมูลงไปนิดนึงน้ำมันพืชหรือน้ำมันหมูก็ได้ค่ะอยู่ที่เราเนาะอย่าให้มันเยอะนะ อย่าให้มันเยอะค่ะมันเยอะไม่อร่อย กระทะเราร้อนทั่วแล้วเทน้ำมันออกนะคะ แห้งๆเนาะ เคาะไข่ใส่ชามไว้แบบนี้ก่อนแล้วก็เทลงไปเลยค่ะ ปิดฝาให้เขาสุก ได้แบบนี้แล้วใส่แม็กกี้นิดหนึ่งก่อนค่ะ พริกไทยหน่อยนึง เพิ่มเนยนะคะ ตรงข้าวโพดนี่ใส่เนยสักหน่อยนะคะ โรยใบหอมเพิ่มไปนิด สีสันสวยๆ อร่อยแล้วค่ะ เมนูยามเช้า เมนูมื้อเช้า อิ่มอร่อยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชม พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ